โอเคครับมาอัปเดตวันที่หกนะครับ วันนี้ก็ ตื่นแต่เช้านะครับ กลับจากต่างจังหวัดนะครับ ก็วันนี้ตอนตอนแรกว่าจะกลับบ้านเลยนะครับ แต่พอดีแม่ผมเขาอยากจะให้ ไปหา ป้านะครับ ก็เลยไปนะครับ พาหลานไปเจอป้าด้วยนะครับ ก็ บรรยากาศอบอุ่นดีครับ บรรยากาศอบอุ่นดี ก็ป้าผมก็แก่แล้วน่าจะประมาณเจ็ดสิบแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะไปออสเตรเลียสามเดือนนะครับ ก็ ก็เป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะว่าป้าผมเนี่ยเขา เดินไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แล้วก็ต้องบินไปออสเตรเลียคนเดียวนะ ก็ตอนแรกก็จะมีคนไปด้วยนะ แต่พอดีคนที่จะไปด้วยเนี่ยติดโควิดนะครับ ก็เลยต้องไปคนเดียวนะครับ ไปเที่ยวสามเดือนนะครับ แล้วกลับมา เพื่อมา ตรวจร่างกายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปใหม่นะครับ ก็ก็หวังว่าป้าจะสนุกนะครับ ก็ไปอยู่กับลูกสาวนะครับ เป็นพี่สาวผมเองนะครับ ก็เป็นพี่ลูกป้านะครับ พี่ผมก็ไปอยู่ออสเตรเลียมาน่าจะสิบยี่สิบปีแล้วนะครับ ไปเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่นู่นนะครับ ก็วันนี้ก็ เหนื่อยครับขับรถมาตั้งแต่ออกจากบ้านประมาณแปดโมงนิดๆนะครับ ถึง กรุงเทพเนี่ยประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ประมาณนั้นห้าโมงครึ่ง ก็ วันนี้ลูกก็ วันนี้ผมผมเล่าสิ่งที่ผมว่ามันมันมัน work และทำให้ผมรู้สึกดีนะครับ ก็คือ แฟนผมนะอยู่ดีเขาก็พูดมานะครับว่า เออ อยากให้ คืออีกสักสองเดือนนะครับ คือลูกลูกคนเล็กผมเนี่ยจะอายุได้หกเดือนนะครับเขาอยากจะ ไปทำอสังหากับผมนะครับ ผมผมรู้สึกดีใจนะ คือเขาบอกว่าเขาอยากจะไปเป็นเพื่อนผมนะครับ เพื่อที่จะทำอสังหานะผมรู้สึกดีใจมากเลยนะ ก็ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีในอนาคตนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ก็เคยไปด้วยกัน บ้างนะครับ แล้วก็พอมีลูกแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอันนี้ด้วยกันเลย นะ ก็เลยผมว่าผมรู้สึกดีนะครับ ผมคิดว่าผมรู้สึกผมรู้สึกดีอะคือจังหวะแรกที่เขาพูดผมรู้สึกดีมากเลย อืมแล้วก็ รอนะครับรอว่าเขาพร้อมอะไรแล้วก็ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เรื่องที่ทำให้ผมไม่สบายใจก็จะมีเรื่อง ลูกค้านะครับลูกค้า สัญญาหนึ่งปีนะครับอยู่แค่ห้าเดือนนะครับ แล้วก็ มันจะมีเรื่องแบบ มันเป็นคอนฟ lict กับคนเช่ากับผู้เช่ากับเจ้าของห้องนะครับ นิดหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อเจ้าของห้องเนี่ยอยากที่จะให้ ปรับนะครับ ปรับก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะไอ้เงินคือก่อนเช่านะครับ เจ้าของเนี่ย ที่สัญญาที่ผมทำนะครับ ก็ มันจะมีเงินประกันหนึ่งเดือนนะ แล้วก็เงินประกันความเสียจ่าย เอาใหม่ ค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับ ประกันความเสียหายของห้องอีกสองเดือนรวมเป็นสามเดือนนะครับ คราวนี้เนื่องจากลูกค้าผิดสัญญานะครับค่าเช่าเนี่ยไม่นับอยู่แล้วเพราะว่าเขาจ่ายก่อนอยู่นะ เงินประกันความเสียหายห้องเนี่ยจะถูกยึดนะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ครบสัญญานะครับ ก็ถูกยึดไปสองเดือนนะครับ ก็หมื่นกว่าบาทนะครับ แล้ว ทางเจ้าของห้องเนี่ยเขาก็อยากจะให้ปรับด้วยนะครับ เพราะว่า สัญญาเนี่ยมันเริ่มวันที่สองนะครับมันเริ่มวันที่สองแล้วเนี่ยเจ้าคนเช่าเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่สิบสองนะครับ อยู่อีกสิบวันนะครับ แล้วก็ในสัญญาระบุว่าถ้าอยู่เกินแต่ละวันเนี่ยจะปรับวันละสองร้อยบาทนะครับ ก็รวมเป็นสิบวันนะก็ประมาณ สองพัน นะครับ ก็ทาง เออผมก็มองสองมุมนะครับ ก็คือมุมแรกก็คือทางเจ้าของห้องเนี่ยผมก็เข้าใจเขานะว่าเขาเนี่ยก็เสียโอกาสสิบวันนะครับ เพราะว่ามันมันอยู่เลยสัญญาเช่าไปนะครับ ส่วนในมุมของผู้เช่าเนี่ยเขาก็จะมองว่าเออมันมันสิบวันเขาโดนปรับเป็นหมื่นแล้วอะ แล้วเขาก็ต้องมาจ่ายอีกสองพันเหรออะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลย เขาเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายผมก็เลย ตัดปัญหาที่ว่าโอเคผมได้ค่าคอมมิชชั่นมาเต็มเดือนนะครับจริงๆแล้วเต็มเดือนเนี่ยมันต้องอยู่คนเช่าต้องอยู่หนึ่งปีนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ สิบวันเนี่ยที่ ที่คนเช่าเขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมออกให้นะก็คือจะได้สบายใจกันทุกฝ่ายนะครับก็ทางเจ้าของห้องก็ได้เงินนะครับ ผู้เช่าก็ไม่ต้องไป จ่ายเงินเพิ่มนะของผมก็โดนโดนหักค่าคอมมิชชั่นไปนะก็ถือว่าหาลูกค้าให้เขาไม่ดีนะกันนะครับแต่จริงๆแล้วมัน ผมผมคิดว่าอย่างนี้นะมันจบ work สุดนะคือผมก็เลยไม่ได้ผมไม่อยากคิดอะไรมากนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะในในหน้าไม่ต้องรับผิดชอบนะครับวันนี้ผมบอกเลยนายหน้าไม่ต้องรับผิดชอบนะนายหน้ามีแค่หน้าที่ แนะนำคนมาให้เจ้าของห้องนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วผมไม่อยากจะรับผิดชอบ อะไรผม ไม่ใช่ไม่อยากรับผิดชอบเลยคือผมผมช่วยได้อะช่วยแต่ผมบอกอย่างนี้ว่าคือคนที่ตัดสินใจเนี่ยเป็นเจ้าของห้องนะครับ เจ้าของห้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะให้เช่าหรือไม่ให้เช่าผมจะบอกอ่า อ่าผมบอกลักษณะของผู้เช่าให้ได้นะครับ อ่าแล้วก็ เดาใช้คำว่าเดาวิเคราะห์วิเคราะห์ทาง จากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับแล้วการจ่ายเงินแล้วก็ อิริยาบถต่างๆคือผมพอจะ วิเคราะห์ได้ว่าคือคนเช่าคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของห้องต้องรับความเสี่ยงตรงนี้นะครับ จะให้ทางผมผมมีนะครับมีที่แบบว่าเออคุณเป็นนายหน้าคุณหาคนมาให้เออคุณรับผิดชอบทางผู้เช่าให้ด้วยได้ไหมถ้าเขา ไม่จ่ายค่าเช่าผมบอกผมไม่รับผิดชอบนะครับ คือ ผมไม่ใช่เจ้าของห้องนะครับผมแค่หาคนมาให้เจ้าของห้องเป็นคนเลือกนะครับ ก็จะเอาไม่เอาแล้วแต่เจ้าของห้องนะครับ ผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปคือผมให้ คือมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ผมผมบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเจ้าของห้องนะครับว่าจะให้เช่าหรือไม่ให้เช่านะครับ แล้ววันที่ ไปเจอผู้เช่านะครับก็เจอพร้อมกันนะครับคือส่วนใหญ่อะผมอะ จะไม่เจอผู้เช่ามาก่อนนะครับ ก็จะไปเจอพร้อมกันกับเจ้าของห้องเนี่ยแหละก็คือ ผมทำการตลาดออนไลน์นะก็คือเจอกันคุยกันใน ไลน์ เจอกันใน Facebook อย่างเดียวนะครับไม่ได้มาเจอกันตัวจริงนะครับ ไม่ใช่แบบว่าญาติคนนี้มาหรือว่าเอาญาติผมไปเงี้ยผมไม่สามารถบอกบอกนิสัยใจคอได้นะครับ ก็ต้องรับความเสี่ยงนะครับ แต่สำหรับเคสนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้อะไรนะก็คือแบบว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับเจ้าของห้องเขาก็น่ารักนะครับ ก็เลยแบบเออพี่เขานิสัยแบบนิสัยดีนะเขาก็แบบ ผมรู้สึกว่าเขานิสัยดีอ่ะ ผมก็เลยก็เสนอเงื่อนไขนี้ไปนะก็จะได้สบายใจกันทุกฝ่ายนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น ก็ทำให้ผม เอ่อรู้สึกไม่สบายใจนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้แต่ก็ แต่ก็ผ่านไปนะครับไม่ไม่ได้อะไรก็คือเราใช้เงินแก้ปัญหาไปนะจบ นะก็เลยไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ส่วนอีกเคสหนึ่งก็คือมีเพื่อนผมโทรมานะครับจะให้ผมไปทำ เอ่อทำสัญญาเช่าที่ดินให้นะครับ แล้วก็หาราคาว่าควรปล่อยเช่าที่เท่าไหร่นะครับ อันแรกเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยเพื่อนผมโทรมาผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาสัญญาไปเลยเดี๋ยวเราบอกให้ว่าทำยังไงบ้างจะได้ไม่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นให้เพราะว่าถ้าให้ผมดำเนินการให้อ่ะมันมีทั้งเสียค่าคือมันต้องมีค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมคือค่าเสียเวลาเราอ่ะ คือเราไปทำทีนึงอ่ะคือ อย่างน้อยที่สุดอ่ะต้องหายไปครึ่งวันละชีวิตเราเนี่ยหายไปครึ่งวันกับกับที่ทำให้เขาอ่ะ แล้วคราวเนี้ย คือถ้าใกล้บ้านนะบางครั้งประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับแต่คราวเนี้ย ที่ดินตรงนั้นนะอยู่สมุทรปราการ ผมต้องไปสมุทรปราการนะครับเพื่อที่จะทำสัญญาให้ถ้า คุยกันแล้วโอเคแล้วนะครับก็ก็ต้องมีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็แต่เพื่อนผมเขาก็ไม่ได้อะไรนะครับเขาบอกว่าคือคือคิดมาได้เลยเพราะว่า อืมเป็นที่ของแม่ยายนะครับแม่ยายบอกว่าเอออยากจะให้คนที่มีความรู้เรื่องนี้ มาจัดการนะครับ ผมก็ เข้าใจนะเพราะว่าอย่างอย่างบางเรื่องอ่ะคือ เขาถามมาก็แบบมันก็มันก็จริงนะคือผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าเราเป็นนายหน้าไงเราเลยไม่ได้มีความคิดอะไรอย่างเหมือนเหมือนเหมือนคนที่เป็นลูกค้านะครับ เขาบอกว่าปล่อยเช่าเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้ควรเก็บเงินยังไงเขาก็ไม่รู้เก็บเป็นรายปีหรือรายเดือนยังไงก็ไม่รู้ต้องเสียภาษีหรือเปล่าก็ไม่รู้คือแล้ว ต้องเสียภาษียังไงก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าไม่อยากเสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็ เขาไม่ได้ถามนะแต่คือบางคนนะก็ถามว่าถ้าแบบไม่อยากเสียภาษีจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากได้คำแนะนำนะครับ ก็ ก็ถูกแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างผมเวลาผมจะทำอะไรผมก็ต้องโทรไปหาคนที่เขามีความรู้นะก็คือก็ยอมเสียเสียเงินนะครับ แล้วก็บางครั้งไม่มีความรู้จริงๆผมไป take course นะครับ กว่าที่จะมาเป็นรูปเป็นร่างในหน้าอย่างนี้ก็คือหมดไปเยอะเหมือนกันนะหมดไปน่าจะแสนสองแสนแล้วนะครับ ก็ นะ ก็ประมาณนั้นว่าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำงานให้เพื่อนนะก็โน้ตไว้ในกระดาษนะครับกันลืมนะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็อาจจะมีนัดดูบ้านตอนเย็นนะครับแล้วก็ confirm กันอีกทีหนึ่งแล้วก็วันพฤหัสอีกเจ้าหนึ่งนะครับ วันนี้วันจันทร์นะ วันอังคารเนี่ยตอนเย็นอาจจะมีเจ้าหนึ่งวันพุธเนี่ยมีเจ้าหนึ่งแน่ๆแล้วแล้วก็วันเสาร์มีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เพราะช่วงนี้ตารางจะแน่นนะครับแต่ก็สู้ๆครับเพื่อที่จะเดี๋ยว วันที่สิบหกนี้ก็เที่ยวอีกแล้วครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ห้าวันนะครับ สำหรับเรื่องงานเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ มันมีเรื่องนี้คือผมว่า ปีหน้านะ ผมอยากจะ แค่อยากนะผมผมอยากจะซื้อรถใหม่นะ ยังไม่ได้บอกแฟนนะครับ อยากจะซื้อรถใหม่ก็เอารถคันนี้ไปเทิร์นนะ อยากซื้อรถใหม่แต่ก็ต้องดูเงินในบ้านก่อนนะครับ เงินในบ้านตอนนี้แค่แบบว่ามีกินมีใช้เฉยนะแต่ถ้าจะผ่อนรถเพิ่มเนี่ยไม่รู้จะยังไงนะ คือตอนนี้ผ่อนบ้านก็ยังโอเคอยู่นะครับ บ้านบ้านหลังนี้ก็เพิ่งซื้อมานะครับ ยังผ่อนก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้ามีรถมาอีกอันเนี่ยไม่รู้จะยังไงนะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงภาพไปดูนะรถผมนะ เราจะลงไว้อาจจะไม่รู้ทำได้หรือเปล่าจะจะจะแนบไว้ตรงนี้นะครับ คือวันนี้ผมไป ผมกลับมาจากโคราชนะของเต็มรถมากคือแบบแน่นอะแน่นตึ๊บเลยอะคือ คาร์ซีทสองอันนะข้างหลังนะครับรถผมเป็น Vios นะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้ดูว่าเนี่ยข้างในรถเนี่ย ผมถ่ายตอนที่ถึงบ้านแล้วนะในรถเนี่ย ตรงเบาะหลังเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะแบบ คือแน่นอะคือผมเอาหมาไปด้วยอีกตัวนึงอะคือแบบผมหมาไม่มีที่ที่ที่นั่งอะส่วนข้างล่างที่เป็นที่วางเท้านะครับด้านใต้คาร์ซีทเนี่ย มีทั้ง อ่าที่ขวดนึ่งนมนะ กระเป๋าผ้าอ้อมลูกนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยคือเต็มมากด้านหลังนี่มีแบบที่อาบน้ำเด็กนะมันมันต้องมีอ่ะคืออ่างอาบน้ำเด็ก แล้วก็รถเข็นรถเข็นนี่แบบตัวปัญหามากเลยรถเข็นนี่กินพื้นที่มากรถเข็นเด็กเนี่ย แล้วก็กระเป๋าเดินทางสองใบนะของลูกผมกับของแฟนผมนะของผมก็ใช้แบบกระเป๋า กระเป๋าสำหรับที่แบบเป็นเหมือนเป็นถุงอ่ะผมใช้อย่างนั้นนะแล้วกระเป๋าเป้ใบนึงนะครับ เอาใส่โน้ตบุ๊กไปเผื่อต้องทำงานนะครับ แล้วก็ของกระจุกกระจิก เต็มแบบเต็มแบบแน่นเอียดแน่นเอียดเดี๋ยวจะลงภาพให้ดูนะท้ายรถเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพมันมันแน่นขนาดไหนคือแบบว่าปิดมาเนี่ยคือแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ ถ้าอย่างไรก็พี่หน้านะอาจจะ ถ้าการเงินโอเคนะครับถ้าแบบผมต้องขยันนะเอาจริงนะ ถ้าผมขยันผมว่าผมหาเงินได้เยอะมากผมบอกเลย อย่างปีที่ผมเริ่มทำในหน้าแรกๆเงินเงินแบบเงินเฟ้อมากอะ พอหลังๆมันเริ่มขี้เกียจช่วงปีนี้ผมว่าปีนี้ผมขี้เกียจมากเลย ก็ ต้องเอาใหม่นะครับต้องเอาใหม่ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มละเนี่ยตั้งแต่อัดคลิปมาผมว่าการงานผมนี่มันมันเริ่มละมันเริ่มแบบ กราฟเริ่มขึ้นละ นะก็ คอยดูกันนะครับคอยดูกันว่าจะเป็นยังไงนะก็ พรุ่งนี้ก็ อ่ะพูดถึงพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้นะครับ ผมส่งลูกเสร็จแล้วนะ ก็จะ ผมว่าจะวนไปดูบ้านนิดหนึ่งนะครับเพราะผมน่าจะอยากหาบ้านรีโนเวทแล้ว นะครับเดี๋ยววนหาสักชั่วโมงหนึ่งนะ อาจจะกลับมาประมาณให้มันแบบ ไปส่งลูกให้เร็วหน่อยนะครับแล้วก็วนแล้วก็ให้มาถึงบ้านประมาณเก้าโมงนะจะได้มา แตะมือกับแฟนเพื่อที่จะ ปั๊มนมนะครับ แล้วก็ลองดูนะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ตอนเช้าทำเรื่องอสังหาอาจจะ repost บ้านนะครับ repost บ้านเสร็จปุ๊บก็จะมาทำที่ดินให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่ดินของลูกค้าอีกสองคนนะครับ ที่ฝากไว้นะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมจะทำนะครับก็คือ ผมว่าผมผมเริ่มเบื่อกับคอนโดแล้วก็อีกอย่างมันไกลบ้านผมด้วยตอนแรกที่ผมทำคอนโดอันเนี้ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ครับแต่คือตอนแรกเลยผมอยู่โครงการนั้นเลยนะครับผมอยู่โครงการนั้นเลยแล้วทำมันก็เลยแบบ สบายๆไงเปิดประตูออกมาลงไปเปิดห้องให้ลูกค้าแล้วขึ้นกลับมาแค่นั้นครับง่ายมาก แต่ตอนเนี้ยคอนโดนั้นมันอยู่ไกลจากบ้านผมน่าจะประมาณ สิบห้าโลสิบแปดโลประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันมันค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ค่าเช่ามันจะค่อนข้างถูกนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะ ย้าย farming ผมใหม่นะ คือ farming ก็คือ ทำเลที่เราชำนาญนะครับ ผมจะมาเล่นแถวเนี่ย ตอนนี้บ้านผมอยู่แถวนิมิตใหม่กับหทัยราษฎร์นะครับ ผมจะเล่นสองเซตนี้นะครับเป็นหลัก จะเซตตัวเองใหม่นะครับแล้วก็ลองติดตามดูนะจะเป็นยังไงเพราะดูแล้วแถวเนี้ย บ้านราคาก็ โหดๆก็มีอยู่นะอย่างในหมู่บ้านผมก็สามล้านกว่าแล้วอ่ะสองสามล้านแล้ว ข้างนอกโครงการหรูๆก็น่าจะแพงกว่านั้นเยอะนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยอ่ะผมให้คอมมิตเมนต์เลยว่า ในวันที่หกนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยน farming นะ แล้วผมจะไม่รับแบบมั่วมั่วซั่วแล้ว ผมจะแบบไม่ ถ้าทำก็ถ้าทำเช่าก็ทำแต่บ้านเช่าแล้วตอนเนี้ย ไม่ทำอะไรมั่วซั่วแล้ว คือบ้านเช่ามันได้เงินเป็นเป็นก้อนมากกว่านะครับ อย่างแบบขี้หมูขี้หมาทาวน์เฮาส์อ่ะก็ได้เป็นหมื่นแล้วอ่ะนะ ก็ดีกว่ามานั่งปวดหัวคอนโดนะครับ จริงๆจริงนะ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกแบบผมค่อนข้างจะแบบ รำคาญกับคอนโดนะแบบว่าเบื่อเบื่อบางครั้งก็เจอลูกค้าไม่ดีนะครับ บ้านเนี่ยมัน ว่าที่ที่ผ่านมานะครับ รู้สึกบ้านมัน work กว่า ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ แล้วก็อ่าให้คะแนนนะเมื่อวานลืมให้คะแนนนะ ก็ ช่างมันนะครับ วันนี้ผมให้ตัวให้คะแนนกับตัวเอง เจ็ดนะเจ็ด เจ็ดจุดห้าแล้วกันนะ ยังไม่อยากแปด เจ็ดจุดห้านะ ผมคิดว่าวันนี้ผมทำตัวเองได้ดีนะครับ กลับมานี่ ซักผ้านะซักผ้าตากผ้านะครับ เก็บของนี่มาถึงบ้านแฟนผมปั๊มนมก่อนเลย ลูกผมก็เล่นกับน้องนะ ก็คือต่างคนต่างมีหน้าที่ ผมนี่แบบ ขับรถมาห้าชั่วโมงแล้วอะห้าชั่วโมงนะออกจากบ้านแปดโมง มาถึงนี่ หก สักแปดโมงใช่ป่ะตรงนั้นสองสามสี่ห้า ผม ดู ใช้เวลาทั้งหมดเก้าชั่วโมงนะแต่ผมว่า ขับรถจริงจริงๆน่าจะอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงนะเพราะจอดขับจอดขับจอดไปเรื่อยนะครับ นะครับผมขับรถมาเกือบหกชั่วโมงนะแล้วผมกลับมาผมซักผ้าตากผ้านะครับ ก็คิดว่าทำหน้าที่พ่อที่โอเคอยู่นะ คิดว่าตัวเองก็ทำหน้าที่โอเคอยู่นะก็เอาสัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เริ่มต้นกันใหม่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผมพรุ่งนี้เจอกัน